น้ำขึ้นแบบ
<laughs>
200,000
เห็นก็เห็นแม่มันขึ้น
แม่นบ่ตัวใดเก้าเห็นตัวใด ตัวใดคักแน่เห็นคักเห็นแน่แล้ววะ โอ้ 669
เนี่ยมันเลี่ยงกันลงมาเสีย
เรียงนี่เลย
เลี่ยงลงมา
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว บ่แต่งให้ข้อยแบ่งให้ข้อยเท่าใดถูกเลข
ขั้นไปถือกว่า
แบ่งให้ข้อยเท่าใด200,000บ่ แต่งเมียให้บ่ นี่
<laughs>
200,000 โอเคบ่ โอ้ถูกแท้งวดนี้แล้วว่ะ บ่ถูกปั๊มถิ้มเลยก็คุณพู้นน่ะโว้ย <laughs> เพิ่นเห็นนี่669 6
เห็นก็เห็นแม่มันขึ้น
แม่นบ่ตัวใดเก้าบ่ เห็นตัวใด เห็นตัวใดคักแน่เห็น โอ้เห็นคักเห็นแน่แล้วว่ะ
อืม
โอ้669
เนี่ย มันเลี่ยงกันลงมาเสีย
เรียงไปเลยเรียงแบบนี้เลย
เลี่ยงลงมา
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอา ที่แรกผม เดียวว่าสิเอาเด้สากไว้บัดนี้หนีหมด ดึกๆมาเลาว่าเอ้าคือว่าสิเอาเลขนั่นนี่โอ้ยง่วงนอนหลับ
งามบ้านพิมพ์เอานี่บ้านเขาพิมพ์ใหม่นี่
เออ อาจสิบ่แน่โอ้เสียดายนี่ซื้อเพิ่มให้นำแหน่เด้อ
ตัว
ลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่มาแล้วบ่ ไม่ใช่ คันบ่แม่นปั๊มบ่เฮ็ดจั่งใดก็ได้
เว้นแต่เมื่อคืนนี่
โอ้ เนี่ย เออ เอาจัด เจน่า
ปล่อยมาเอาเมื่อคืนผู้เดียว
บ่แต่งให้ข้อยแบ่งให้ข้อยเท่าใดถูกเลข
ขั้นไปถือกว่า
แบ่งให้ข้อยเท่าใด200,000บ่
<laughs>
แต่งเมีย48 81
หามันว่า81
481 <laughs> ถือลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มา ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ 481
จะว่างสลาดบ่หน่อยๆนี่
มันฉลาดต้อง 85
สลาดก็ผู้ใหญ่นะมีข่อยจะให้ฟัง
เออนั่นแหละ90น่าจะเป็น96ติอ่ะลอตเตอรี่ฝากไว้ แต่ว่าต้นอันนี้อย่าว่าบ่นั่นเด้มันได้เก้าตัวหนึงอยู่เนี่ยเป๊ะอยู่ ฮะ9อ้าวเห็น6เป็น0 0เป็น6ว้า